เอาละฮะไปดูกรณีที่เชียงใหม่กันหน่อยคุณผู้ชมครับกรณีร้านซูชิชื่อดังนะครับก็ตอนนี้เป็นประเด็นดราม่าเกิดขึ้นเหมือนกันนะฮะก็คือก่อนหน้านี้แน่นอนนะครับว่าทางสบคเขาออกมาประกาศบอกว่าห้ามนั่งทานในร้านอาหารนะครับปรากฏว่าก็แน่นอนนะฮะคือร้านอาหารเขาก็ลําบากเขาก็ต้องอยู่ในภาวะหนีตายต้องทําทุกทางทําทุกอย่างว่ายังไงเนี่ยฉันต้องรอด พนักงานของฉันต้องรอดเพราะทุกอย่างมันมีเรื่องของการใช้จ่ายทั้งนั้นเลยอาหงอาหารวัตถุดิบต่างๆนานาซื้อมามันก็จะเสียหายได้<ม>เขาก็เลยมีการออกแบบปรับเปลี่ยนให้เข้าสถานการณ์<ม>นั่นก็คือการที่ขับรถเข้าไปใช่ไหมฮะแล้วก็ไปสั่งว่าเฟ้นแล้วเดี๋ยวมีคนเนี่ยมาส่งให้แต่สั่งเนี่ยสั่งผ่านทาง QR code ด้วยแต่ล่าสุดนะฮะทางเชียงใหม่บอกไม่ได้<ม>แบบนี้ผิดเหมือนกันนะฮะคือไม่อนุญาตนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยแหละฮะ,ะไปดูหน่อยนะครับ ก็คือกรณีร้านสูชิชื่อดังที่เชียงใหม่เนี่ยนะฮะเขาดิ้นหนีตายนะครับหลังจากที่สบคอเองก็มีประกาศห้ามนั่งทานในร้านอาหารเขาก็เลยจัดพื้นที่ลานจอดรถเนี่ยแหละฮะให้ลูกค้าทั้งหลายเนี่ยนะครับไปจอดรถทานได้ล่าสุดนะฮะทางจังหวัดได้ประกาศสั่งห้ามครับเพราะเป็นการเสี่ยงในการแพร่ระบาดของโรคโควิดเหมือนกันก็ีดกว่าตั้งแต่วันที่1พฤษภาที่ผ่านมาแล้วครับทางร้านไดโซซูชิบัฟเฟ่นะฮะ เทีอำเพอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเขาก็ปรับรูปแบบการให้บริการแบบใหม่นะฮะจัดพื้นที่เป็นแบบ Drive in Buffet นะครับก็ให้ลูกค้านั้นขับรถไปจอดทานบุฟเฟ่ได้ก็หัวละ5 0 0บาทนะฮะเป็นซูชิคุณผู้ชมครับคือจริงๆแล้วต้องเข้าไปนั่งในร้านแต่นีนเมื่อมันเกิดเหตุแบบนี้เขาก็เลยโอเคงั้นคุณก็อยู่ในรถแล้วก็ทานแล้วกันแล้วก็สั่งมาตาม q ิวอโค้ดแล้วเดี๋ยวเขาจะไปส่งให้เนี่ยครับก็ไปเสิร์ฟถึงรถก็ทานกันแบบนี้เห็นไหมฮะ ยิ้มกันแก้มอิ่มเลยก็คือได้ทานกันแบบนี้นะครับโซเชียลเองก็ชื่นชมนะฮะก็คือเป็นเรื่องของการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดก็มีการตั้งคําถามนะครับว่าการให้บริการลักษณะนี้เนี่ยทำได้หรือเปล่าบางคนก็ถามแบบนั้นล่าสุดนะฮะนายนิรุตแก้วคําฟูครับเป็นเจ้าของร้านนี้ก็บอกว่าอาหารที่ร้านเนี่ยมันเป็นของสดการซื้อกลับไปทานที่บ้านเนี่ยอาจจะทําให้รสชาตินั้นผิดเพี้ยนไปได้พร้อมกับขอความเห็นใจครับเพราะว่าที่ร้านนั้นสั่งวัตถุดิบมาจํานวนมากและต้องปิดร้าน พนักงานในร้านนี่ก็จะตกงานกันทั้งหมดแต่ก็ยินดีนะครับหากมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบและให้คําแนะนําถึงขอบเขตในการขายอาหารหากการให้บริการแบบนี้มันทําไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวเขาจะยกเลิกแบบบุฟเฟ่ต์แล้วก็ยอมขายอาหารให้ลูกค้านั้นซื้อกลับไปที่บ้านก็ได้แต่ขอให้มาบอกกันเพราะาตอนนี้เขาต้องรอดนะ,นะฮะล่าสุดนะครับนายเจริญริศสงวนสัตว์ครับท่านก็เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็ออกหนังสือคําสั่งด่วนที่สุดนะฮะตั้งแต่เมื่อคือนที่ผ่านมากรณีห้ามนั่งทานอาหารในร้านอาหาร โดยมีบางร้านนั้นจัดพื้นที่จอดรถให้ลูกค้านั่งทานในรถยนต์แทนซึ่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่พิจารณาแล้วเห็นว่ายังเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จึงให้ศูนย์ปฏิบัติการนควบคุมโรคของโทษนะฮะจึงให้ศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอขอความร่วมมือนะฮะเจรจายสร้างความเข้าใจให้กับทางผู้ประกอบการให้ปฏิบัติตามมาตรการดังกล่าวอย่างเคร่งครัดด้วยเนี่ยครับท่านผู้ชมครับคือมีการส่งหนังส,งสือด่วนแบบนี้เลยนะฮะเป็นด่วนที่สุดครับ ทางผู้สื่อข่าวของเราก็ไปที่ร้านซูชิแห่งนี้นะฮะไดโซซูชิบุฟเฟ่เขาก็บอกนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยบรรยากาศมันเงียบเหงาเหลือเกินนะฮะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าร้านยังไม่เปิดก็ได้นะแต่เมื่อไปพูดคุยกับทางเจ้าของร้านทางโทรศัพท์นะฮะก็ทราบว่าได้รับแจ้งคําสั่งดังกล่าวแล้วครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปทางร้านเนี่ยจะปรับตัวอีกครั้งหนึ่งโดยจะมีการงดบริการเสิร์ฟบุฟเฟ่ในรถอาจจะต้องปรับตัวอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อหาทางรอดให้ได้ โดยจะมีการแถลงข่าวในช่วงบ่ายวันนี้ครับขณะที่ทางเพจของร้านเองก็ออกมาบอกนะฮะบอกว่าวันนี้สาขาเชียงใหม่เนี่ยของงดทานบุฟเฟ่นในรถก่อนนะครับโดยสามารถอุดหนุนบุฟเฟ่ได้ที่สาขาในจังหวัดลำปางเชียงรายขอนแก่นเนี่ยนะฮะซึ่งทั้ง3จังหวัดนี้นะครับยังเปิดให้นั่งทานในร้านแบบจุกๆได้ส่วนที่เชียงใหม่มีบริการแบบว่าขับรถเข้าไปแล้วก็ซื้อกลับบ้านได้แบบเบาๆเนี่ยนะฮะ คือก็น่าเป็นขังวบต้อของศารก็งี้ะค่ะคือในโลกโซเชียลก็เห็นใจทางเจ้าของร้านเยอะนะคะโดยมองว่านี่เป็นการปรับตัวในสถานการณ์ที่ห้ามนั่งทานในร้านแต่ในอีกมุมหนึ่งเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคก,ก็เป็นสิ่งที่เราต้องเฝ้าระวังเหมือนกันแต่ทางร้านเองยอมปฏิบัติตามมาตรการของทางสาธารณสุขนะคะเดี๋ยวต่อไปไม่ขายแบบนี้แล้วเดี๋ยวจะกลับไปขายแบบ ไปส่ง delivery ทีนี้ก็ต้องไปคำนวณต้นทุนหน่อยราคาเนี่ยมันอาจจะมีการตับเปลี่ยนนิดหน่อยเดี๋ยวเขาขอไปคำนวณตรงนี้หรือว่าจะขับไปที่ร้านแล้วก็ไปซื้อกลับบ้านได้ได้ค่ะ,ะแต่จะไปจอดแล้วนั่งทานอย่างนี้นไม่ได้ไม่ได้แล้วเนี่ยครับผมแอบ,บไปเห็นบางเพจที่ปีโรงแรมนะฮะเขาก็แก้โดยการที่เขาจะสู้โดยการเขาจะเปิดเขาเขาบอกโรงแรมเขาีปยามาสัก สี่สิบห้าสิบห้องขเขาจะเอาแต่ละห้องเนี่ยให้คนเนี่ยเขาไปกินนั่งในห้องนั้นเลยแล้วก็สั่งอาหารไปกินเป็นห้องห้องไม่รู้ได้หรือเปล่าวันนั้นแต่เห็นมีการแชร์กันออกมาเหมือนกันนะฮะอันนั้นค่หลายร้านก็ปรับตัวนะคะต้องปรับตัวต้องสู้อะ่ะคือบางร้านเป็นร้านอาหารใหญ่แถวๆบ้านที่มีเลยนะคะอพอห้ามนั่งรับประทานอาหารเนี่ยก็คือตื่นแต่เช้าเลยมาขายเป็นกับข้าวอาหารเช้าแทน ร้านดังนะครับหลายร้านก็ทำแบบนี้นะคะพูดถึงเรื่องของร้านอาหารค่ะทางสมาคมพัตการไทยเนี่ยส่งหนังสือด่วนถึงนายกรัฐมนตรีเลยนะคะโดยบอกว่าได้รับความเดือดร้อนอย่างมากจากคำสั่งของทางรัฐบาลคุณธนิวันกุลมงคลนายกสมาคมพัตการไทย ได้เปิดเผยนะคะว่าสมาคมส่งหนังสือถึงพลเอกประยุจันทร์โอชาในยกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการคณะกรรมการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด1 9หรือสอบอคอขอให้ทบทวนคำสั่งไม่อนุญาตให้นั่งรับประทานอาหารในร้านอาหารในพื้นที่6จังหวัดควบคุมสูงสุดและเข้มงวดเป็นเวลา14วันเนื่องจากทางสมาคมได้รับข้อร้องเรียนจากทางสมาชิกผู้ประกอบการร้านอาหารโดยได้รับผลกระทบจากมาตรการนี้อย่างหนัก แล้วถ้าปล่อยให้ประกาศดังกล่าวเต็มเวลา14วันจะยิ่งส่งผลกระทบเป็นวงกว้างจากมูลค่าความเสียหายของธุรกิจด้านอาหารนะคะตอนนี้มีการประมาณการว่าคำสั่งล่าสุดนี้ความเสียหายตัวเลขน่าจะอยู่ที่1,400ล้านบาทต่อวันซึ่งมีจำนวนมากแล้วกำลังเข้าสู่จุดวิกฤตอยู่ในภาวะที่สูงเสี่ยงต่อการต้องปิดกิจการจากมาตรการนี้ค่ะ ทีนี้ทางสมาคมก็ยื่นข้อเรียกร้องถึงนายกรัฐมตรี2ข้อด้วยกัน1ก็คืออนุญาตให้ร้านอาหารสามารถจะนั่งรับประทานในร้านได้ไม่เกิน3ามทุ่มแต่ยังคงงดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านและขอให้อนุญาตตั้งแต่วันที่7พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปก็คือวันศุกร์นี้ ส่วนข้อสเสนอที่2เป็นมาตรการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประกรอบการร้านอาหารที่ถูกผลกระทบจากโควิดตั้งแต่รอบแรกจนถึงปัจจุบันโดยขอให้รัฐบาลช่วยเหลือเยียวยาค่าจ้างเงินเดือน50เหรือที่เรียกว่าโคเพลงดการจัดเก็บภาษีในรอบระยะเวลาบัญชี1ปีที่ผ่านมาผ่อนผันการชำระดอกเบี้ยเป็นเวลา6เดือนและพักการชำระเงินต้นเป็นเวลา1ปีนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะของผู้ประกรอบการร้านอาหารที่ได้รับผลกระทบ จากมาตรการในการป้องกันแบบเข้มข้นใน6จังหวัดควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะคะ6จังหวัดนี้ถ้าไล่เรียงกันก็คือกทมปทุมธานีสมุทรปราการนนทบุรีชนบุรีและจังหวัดเชียงใหม่ไม่เฉพาะร้านอาหารที่ได้รับผลกระทบนะคะทางโรงแรมเองก็ได้รับผลกระทบอย่างหนกัก ทางนายกสมาคมโรงแรมไทยคุณมาริสาสุกโกลสุเนี่ยได้เปิดเผยนะคะว่ากิจการโรงแรมก็แย่แล้วก็สอว่าจะต้องปิดตัวลงอีกก็มีข้อเรียกร้องไปถึงรัฐบาลด้วยข้อเรียกร้องก็จะคล้ายๆก,กับทางสมาคมพัฒนาการไทยคือให้รัฐมาช่วยสนับสนุนค่าจ้างแล้วก็ให้พักชำระนี้คืออย่างน้อยถ้ารัฐมาช่วยสนับสนุนค่าจ้างอะคะ่ะก็จะช่วยประคองการจ้างงานจะไม่มีคนตกงาน ทีนี้ทางผู้ประกอบการเองในช่วงจังหวัดที่ยังไม่มีนักท่องเที่ยวยังไม่มีไรายได้ตรงนี้อยากขอความช่วยเหลือจากทางภาครัฐนอกจากนี้ก็ขอความเห็นใจเรื่องของการฉีดวัคซีนด้วยอยากจะให้เน้นไปที่กลุ่มท่องเที่ยวให้เร็วที่สุดเพื่อให้ภาคการท่องเที่ยวได้กลับมาฟื้นตัวค่ะนะครับก็เป็นประเด็นอีกหนึ่งประเด็นนะ